Test นะครับก่อนส่งนะอนาล็อกใช้ได้ปกตินะครับไม่เลื่อนนะ นี่ครับจะปล่อยไว้ Test ก่อนส่งครับ เข้าเกมได้ปกตินะครับ ลองชาร์จนะครับ ขึ้นเรียบร้อยปกตินะฮะ